สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับจะมาจับคู่เด่น2ตัวล่างพร้อมกับตัดด้วยแต้มนะครับก็ใช้ชมกันต่อของงวดที่1กรกฎาคมปี65นะครับก็เรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลสถิติของงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับซึ่งผลที่ออกนะครับ นั่นคือ92นั่นเองนะครับซึ่งใน4ชุดนะครับก็จะเด่นนะครับที่เอามาตัดด้วยแต้มนะครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับที่4ชุด แต่เข้าตัวกลับนะครับนั่นก็คือคู่นี้นะครับ29นะครับตัวที่ออกเป็น92นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมาจับคู่ให้ดูแบบนี้นะครับ จริงๆที่เอามาจับให้เป็นชุด2ตัวล่างแบบตรงๆเลยนะครับ แต่ว่า เข้าตัวกลับนะครับ ก่อนเรามาดูวิธีคิดกันนะครับเริ่มเลยนะครับที่สูตรเด่นสูตรนี้นะครับก็เดิมนะครับเด่นที่หน่วยล่างนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดนะครับก็สลับไปอยู่ในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ นี่ครับเด่น789นะครับผลที่ออกนั่นคือ92นะครับ ต่อสูตร สลับนะครับ ไปเข้าที่หลัก10นะครับแบบนี้ ก่อนในงวดใหม่นะครับ เรามาดูกันซึ่งวิธีคิดสูตรอันนี้นะครับเราจะใช้10ล่างบวกกับหน่วยล่างและบวกกับ5คงที่นะครับ นี่ครับนำ2ตัวนี้บวกกันนะครับ9บวกกับ2เป็น11นะครับบวกกับ5คงที่เป็น6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับตัวแรกให้เรานับบวกเพิ่มอีก1แต้มนะครับ จาก6เป็น7นะครับจาก7นับเพิ่มอีก1แต้มเป็น8นะครับ ฉะนั้นเราจะได้ตัวเด่นนะครับในงวดใหม่นี้นั่นก็คือ6 7 8นั่นเองนะครับ ก็เป็นสูตรที่ ยังเดินดีนะครับ ก็เราจะยึดสูตรนี้ไว้นะครับ6 7 8งวดนี้ ต่อด้วยสูตรที่2นะครับอันนี้เด่นที่หน่วยล่างเหมือนกันนะครับ ซึ่งใน วันล่าสุดครับก็ ไปอยู่ในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับไม่มาที่หน่วยแบบนี้นะครับ ก็ยังเป็นตัวเด่นล่างได้อยู่นะครับ9 8 7ครับก็เข้าที่ตัวนี้นะครับมาที่หลัก10ล่าง วิธีคิดสูตรอันนี้นะครับก็เรามาดูนะครับ เราจะใช้ หลักร้อยนะครับบวกกับหลัก10บน2ครั้งแบบนี้นะครับ นำผลที่ออกนะครับมา วางไว้ก่อนนะครับ807ล่าง92นะครับ ใช้หลักร้อยบวกกับหลัก10บน2ครั้งบวกกับหน่วยบน1ครั้งบวกกับ10หน่วยล่างนะครับและสุดท้ายบวกกับ2คงที่ เรามาบวกดูกันนะครับ8บวก0บวก0เป็น8 8บวก7เป็น15นะครับบวก9นะครับเป็น24ครับ บวกกับ2นะครับเป็น26ครับ บวกกับ2คงที่นะครับเป็น28ครับ ลบ1นะครับก็จะเป็น8 7 6นั่นเองนะครับ ก็จะได้876นะครับสำหรับงวดใหม่ จะมาต่อได้อีกหรือไม่นะครับ ได้สังเกตไหมครับสูตรอันนี้876นะครับกับสูตรนี้นะครับ ได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันอีกแล้วนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับ987นะครับ987อันนี้789เห็นไหมครับ วิธีคิดมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราจะใช้แค่10หน่วยล่างนะครับและบวกกับ5คงที่ส่วนนี้เราจะ ใช้3ตัวบนครับมาคำนวณคู่กับเลขท้ายนะครับแบบนี้นะแต่ผลลัพธ์ที่ได้มันเหมือนกันนะครับฉะนั้นมันมีโอกาสอยู่นะครับ จะเหมือนกับงวดที่แล้วอีกหรือไม่นะครับ789นะครับ ผลสุดท้ายมันมานะครับแต่มันไม่ได้ปักหลักนะครับ ก่อนเรามา ต่อเลยนะครับกับสูตรเด่นล่างนะครับ สูตรเด่นล่าง3ตัวนะครับมาต่อเลยสูตรนี้เป็นสูตรนะครับที่ใช้อยู่นะครับ แต่ในงวดล่าสุดนี้นะครับก็ไม่ได้คัด จากสูตรนี้ให้นะครับตัวเด่นล่างนะครับ ก็มีผิด2งวดติดนะครับสำหรับสูตรนี้ซึ่งสูตรอันนี้นะครับก็เป็นสถิติที่เดินยาวมากเลยครับ ตั้งแต่งวดนี้นะครับที่ออก18ครับก็ปีกว่าแล้วนะครับ นี่สถิติเดินยาวนะครับ28งวดครับ ก็ช่วงหลังๆสูตรเดินดีนะครับไม่ผิดเลยนะครับ ก็ให้ดูตั้งแต่วันนี้ครับที่สูตรกลับมานิ่งนะครับ789นะครับนี่ไม่สะดุดเลยนะครับ เห็นไหมครับจนถึงว่าล่าสุดที่ผ่านมาก็ยังติดมาอยู่นะครับ1ตัว ผลที่ออกนั่นคือ92นะครับ ตัวที่เข้าก็จะเป็นเลข2นะครับ คือตัวนี้นะครับมาที่หลักหน่วยนะ ได้สังเกตดูไหมครับ สูตรอันนี้นะครับ จะมาที่หลักหน่วยล่างนะครับเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่งวดนี้เลยนะครับ10นะครับก็จะติดมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ3ตัวนี้ เห็นไหมครับ1 2 3ผมงวดไปแล้วนะครับติดมาที่หลักหน่วย ไม่แน่งวดใหม่นะครับ งวดใหม่นี้นะครับเราจะใช้หลักร้อยบนนะครับนั่นก็คือเลข8นะครับมาบวกกับแต้ม1เป็น9บวกกับ1เป็น0ครับ890นะครับ จะมาต่อได้อีกหรือไม่นะครับ วันที่29นะครับ นี่ครับ ก็เป็นสูตรเด่นล่าง3ตัวนะครับที่ยังไม่ ที่เดินดีนะครับเดินดี ต่อมาสูตรนี้นะครับพลาดนะครับงวดนี้ สูตรนี้หลุดนะครับ ผลออก92ไม่มานะครับ ใน3ตัวนี้นะครับ7 7ไปติดไปออกบนครับ วันนี้ผิดนะครับ ผิดไปงวดเดียวนะครับสถิติเดิน18งวดติดนะครับก็ผิดงวดนี้ งวดใหม่นะครับงวดใหม่เรามาดูต่อนะครับ ก็เรา จะเอาผลที่ออกนะครับ361 807นะครับมาคำนวณนะครับ ก็เราใช้เลขท้ายนะครับครั้งที่3และครั้งที่4นะ นี่ครับเลขท้ายครั้งที่3ครั้งที่4ก็ได้ใช้หลักแสนนะครับมาบวกกับ หลัก10นะครับ เลขท้ายครั้งที่3บวกกับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่4และสุดท้ายบวกกับ9คงที่นะครับ3บวก2เป็น5บวกกับ6เป็น1บวก9เป็น0นับเพิ่มอีก2นะครับ0 2นะครับบวกกับ แต้ม6นะครับ เป็น8งวดใหม่นะครับเด่น0 2 8นะครับ จะมาต่อไหมนะครับ ซึ่งมีงวดนี้นะครับ0 2 8ซึ่งก็ติดมาครบเลยนะครับ งวดที่20นะครับผิดไปเพียงงวดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ก็ต่อเลยนะครับ งวดใหม่นี้นะครับเท่าที่ดูจะมีเลขที่ชนกันอยู่นะครับ ส่วนสูตรอันนี้นะครับเด่น4ตัวนะครับค่อนข้างที่เยอะแต่ว่าชัวร์นะครับ4ตัวนี้นะครับ มีพลาดนะครับมีผิดบ้าง ก็มีผิด2ผิดงวดเดียวนะครับก็กลับมาเข้า2งวดแล้วผิดอีกนะครับซึ่ง สูตรก็กลับมาเข้าต่อนะครับ3งวดแล้วนะครับงวดใหม่ เด่น7 8 9 1ครับ ซึ่งวิธีคิดอันนี้นะครับใช้หลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนบวกกัน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งนะครับ แต่สุดท้ายบวกกับ5คงที่ ก็ หน่วยล่างหน่วยบนนะครับ7บวกกัน2ครั้งนะครับเป็น4บวกกับ9บวกกัน2ครั้งเป็น8ครับ8บวก4เป็น2 2บวก5เป็น7 7 8 9นะเพิ่มอีก2แต้มเป็น1นะครับ ก็จะมีตัวที่ชนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับต่อมาสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรนี้นะครับเด่นล่าง4ตัวนะครับ ก็กลับมาเข้านะครับในงวดล่าสุดนี้ ส่วนสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับงวดที่แล้วนะครับ เด่นตัวเดียวนั่นก็คือ เลข3นะครับซึ่งมันพลาดนะครับสูตรนั้น ก็เราจะไม่ใช้นะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับเด่น4ตัวนะครับเด่นล่าง4ตัวก็ใช้หลัก10บน บวกกับหน่วยบนบวกกับหน่วยบนนะครับ ก็จะเป็น4นะครับตัวแรก นะเพิ่มไป1เป็น5นะครับ6 8 9นะครับ ไม่มี9นะครับ ทีนี้เราจะมาจับคู่นะครับ เราจะเอาสูตรเด่นก็มาจับเป็น คู่เด่นครับก็จะตัดด้วยแต้มอีกครั้งนะครับ สูตร2นะครับก็เราจะยึดที่4ตัวนะครับ8 9 0 7นะครับส่วนอีกสูตรนะครับก็จะเราจะนำ7013นะครับมาประกบ แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาจับคู่นะครับ ซึ่งทั้งหมดเราจะได้ที่16คู่นะครับ16คู่นี้เราจะมาตัดด้วยแต้ม นี่ครับ แต้มเด่นล่างงวดนี้ ส่วนนี้นะครับ ก็กลับมาเข้านะครับ มาล่าสุดนี้ครับเข้าที่แต้ม1เห็นไหมครับ ก็เรามาดูกันนะครับ จะมี นี่ครับ78นะครับเข้าแต้มนะครับ ก็79เนี่ยครับที่ไม่เข้าแต้มเราจะตัดทิ้งไปนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับที่1 2 3 4 9ชุดนะครับ ทั้งหมดจะเหลือ9ชุด ทีนี้เราจะเอา ตัวเด่นนะครับ สำหรับในงวดนี้นั่นก็คือ78นะครับ ก็เราจะได้คู่เด่นนะครับ ที่มี8ก็จะมี78นะครับ08แค่นี้นะครับ และจะมีเลข7นะครับที่เด่น78งวดนี้นะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็ใน5ชุดนะครับก็จะเข้ากับแต้มนะครับถือว่าแต้ม ไม่น่าจะพลาดนะครับก็ยังมั่นใจอยู่นะครับ กับตัวเด่นนะครับที่เอามาจับคู่ให้ดูนะครับ เด่นสดงวดนี้ก็จะมี78นะครับ จะมี17แค่นี้นะครับ และ37นะครับ ที่คัดออกมาให้นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้สำหรับ งวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ เด่นล่างนะครับวันนี้ ลงไว้ให้เลยนะครับ78นะครับ มาตัวนะครับ ก็ถ้าถูกใจในโซนนี้แคปไว้ดูได้เลยนะครับ ก็เราชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ